สวัสดีครับ ผมหมาพม่า เฮ้ย หมาที่แม่เก็บมาจากแคมป์คนงานพม่า ฮ่า แม่บอกว่าผมมันไม่รู้ผสมพันธุ์อะไรกันมั่งนี่ แต่ผมว่าผมน่าจะเป็นลูกผู้ชายพันธุ์ดีนะ ผมก็สงสัยนะว่าผมมันเป็นพันธุ์อะไรกันแน่นะ เพราะว่าผมมันก็รูปร่างก็ค่อนข้างดีนะ แต่คนสวยเงางามดังกระโดงนี่ น่าจะเป็นลูกผู้ดีแน่นอนเลยแฮะ แล้วก็ผมมันมีบุคลิกน่ารักสดใสขี้เล่นแล้วก็ซนนะ แล้วก็มีพลังเยอะแรงเยอะนี่ ผมวิ่งได้ทั้งวัน ผมไม่เหนื่อยเลยนะครับ แล้วก็ชอบเห่าเตือนเวลาเจอคนแปลกหน้าทุกคน อยากรู้เลยว่าบุคลิกแบบนี้เป็นหมาพันธุ์ผสมอะไรมั่งนะ แม่ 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 มาเลยเลยโชว์นี่ นี่ นี่ วันนี้ที่รอคอย ผมจะได้รู้สายพันธุ์ผมแล้ว แม่ แม่นี่ ซื้อชุดตรวจนี่แล้ว ผมอยากตรวจแบบพี่จุ๊มเหม่งนะครับนี่ ผมเห็นพี่จุ๊มเหม่งกันใจอยู่นี่ ช่วยหน่อยนะ นะ นะ แม่นะ นะ โอ้ ว้าว เย้ ตื่นเต้น ตื่นเต้น แม่ เอามาเร็ว ตรวจให้ผมกันนะ แล้วก็ตรวจให้โล้งโต้งกันนะ เพราะว่าโล้งโต้งก็เป็นหมาพันทางเหมือนกัน แต่จะได้รู้กันเลยว่าเรามันผสมอะไรมั่ง นี่คือที่ตรวจ DNA ของ Geneus Pet นะทุกคน ไอ้ยา พี่จุ๊มเหม่งแต่งตัวเป็นนักบินอวกาศด้วย โอ้ย อย่างหล่อเลย โอ้ โอ้ พ่อจะตรวจเหรอ เออ อุ้ย โอ้ ตอนเด็กผมบ่กลัวนะ ผมนึกว่าต้องไปหาหมอนี่ ผมนึกว่าเจ็บ โอ้ ที่ไหนได้แค่ปาดๆ ในข้างกระพุ้งแก้มผมเอง ง่ายจัง เออ ดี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 
ผมตรวจด้วย ไม่เจ็บเลย โอ้ ฟินฟิน
ง่ายมากเลย แล้วก็ใส่เข้าไปในน้ำยามันทุกคน แล้วก็เขย่า เขย่า เขย่า 15 ครั้ง จากนั้นก็ลงทะเบียนในแอป Geneus DNA เห็นไหม ง่ายมากเลย แค่สวอปง่ายๆ แล้วก็ส่งไปที่แล็บอเมริกาทุกคน รอไม่กี่สัปดาห์ผมก็รู้แล้วว่าผมมันเป็นลูกใครมาจากไหน จะบอกว่าผมมันใช้ Geneus Pet เหมือนพี่จุ๊มเหม่งเขาเลย เดี๋ยวผลออกต่อได้แล้วผมจะมาเล่าให้ฟังมา ว่าแท้จริงเดือนผมมันเป็นหมาพันธุ์อะไรกันแน่ <laughs> ฮ่า